สวัสดีครับ วันนี้เข้ามาดูทุเรียนเล็กครับ ให้น้ำทุเรียนเล็ก ลม ลมแรงมาก วันนี้เป็นวันที่ลมแรงมากครับนี่ครับ ต้นพริก <laughs> ล้มเลยครับ เสียหายเหมือนกัน ลมโยกแรงมาก พริกสุกแล้วนะครับ เมื่อเช้าเก็บไปได้ประมาณ สามสี่ โลแล้วครับ อ่า ให้แม่ค้า ขายให้แม่ค้าครับ นี่ต้นนี้ก็ไม่แน่ใจจะรอดหรือเปล่า เพราะล้มลงไปแล้ว ช่วงนี้อากาศแปรปรวนเหมือนกันครับ ร้อนเช้าน้ำค้างครับ ฟักทองเฉาแล้วครับ พอเราตัดลูกไปขายแล้ว แตงอันนี้หมดอายุไปแล้วครับ แต่ยังไม่ได้ถอน เผาทิ้งครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ